ສະບາຍດີ สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนสาวลาว ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ນ້ອງທູນກໍຢູ່ທີ່สะพานตากสินนะทุกคน ຄືບໍ່ແມ່ນสะพาน อยู่ที่สถานีสะพานตากสินนะทุกคน พาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่แถวนี้ ຊິພາທຸກຄົນໄປຊົມ ຂຶ້ນສະພານນີ້ທຸກຄົນ ຂຶ້ນສະພານນີ້ໄປເບິ່ງລົດໄຟນະ ໄປເບິ່ງລົດໄຟ ເບິ່ງລົດຍົນນະທຸກຄົນ. มาลุ้นกันนะทุกคน ว่าจะเป็นยังไง ເປັນການມາແຖວນີ້ເທື່ອແລກນະທຸກຄົນ. ອໍ ມັນຄືແບບໃຫຍ່ໂຕແທ້ ສະພານແບບໃຫຍ່ອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ເບິ່ງ ບໍ່ເຄີຍພໍ້ ບໍ່ເຄີຍເຫັນນະ. ດຽວຊິຂຶ້ນບັນໄດເບິ່ງນະ ນີ້ນະ ນີ້ບັນໄດ ດຽວຈະຂຶ້ນໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ອັນນີ້ເປັນແຜນທີ່ຂອງການນັ່ງເຮືອວະທຸກຄົນ ຄິດວ່າ ແຕ່ສະຖານທີ່ແຕ່ລະທີ່ນະ. ນີ້ໄອຄອນສະຫຍາມ ອັນນີ້ວັດອະລຸນນະ ອັນນີ້ໜ້າຈະວັດພະແກ້ວ ອັນນີ້ບໍ່ແນ່ໃຈນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເປັນເອເຊຍທິກນະ. ນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທີ່ໜ້າທ່າເຮືອສາທອນນະທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ท่าเรือสาทรนะ ข้างล่าง มาลุ้นกันนะว่าจะเดินฮอดໃສມື້ນີ້. โอ้ ถือว่าสะพานเขางามนะทุกคน โอ้ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 นะ เลี้ยวประมาณสี่ครั้ง. ວ້າວ ມາຮອດແລ້ວແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາທຸກຄົນ. ໂອ້ ນີ້ ອໍ ວິວບໍ່ງາມປານໃດ ແສງ. ນີ້ນະ ມາຮອດແລ້ວໃນທີ່ສຸດນະ. ຝັນຢາກມາ ມາແຕ່ກໍແຕ່ລະເທື່ອກໍບໍ່ຮອດໃສນະ ບໍ່ຮອດແມ່ນ້ຳເຈົ້າພະຍາຈັກເທື່ອ. ท่าเรือสาทร ท่าเรือนี่มี อันนี้เป็นเรือ ราคาน่าจะ 30 บาทนะ แต่อันนั้นนะบ่แน่ใจ มันก็มีหลายแบบนะทุกคน เรือเขา มีเรือ ອີ່ຫຍັງກໍ วิว ชมวิวอยู่เทิงดาดฟ้าก็มี ในที่สุดก็มาฮอดแล้ว โอ้โห เมืองไทยนะคะ นี่คือประเทศไทย ว้าว โต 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 บักโต มักโม มักแตง นี่พี่น้อง โรงแรม ความเป็นไทย ธงชาติไทยพี่น้อง งามบ่? งามนะ สำหรับข้อย ข้อยว่างาม ข้อย เพราะว่าข้อยเพิ่งมาครั้งแรก นี่ทุกคน ข้างหน้านั่นก็จะเป็นไอคอนสยามนะ เนี่ย ฝั่งนี้ไอคอนสยาม มาถ่ายกลางคืนนี่แฮงงามนะ โอ้ย จระเข้บ่น่ะ ลอยน้ำนะ เห็นบ่ดำๆ เนี่ยนะ รถไฟวิ่งกลาง รถยนต์วิ่งซ้ายกับขวานะทุกคน นู่น มันอะไรจะขนาดนี้ ลมแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกว่าลมมันแรงมาก สะพานก็ยาวมาก โอ้โห คนเดินนี่ถือว่าสุดยอดนะ เดินไปถึงฝั่งนู้นเลย ตรงนั้นน่าจะเป็นสถานีรถไฟสายสีทองนะคะ นั่นนะ ติดกับรถไฟสายสีน้ำเงิน อันนี้เป็นเรือข้ามฟาก อันนี้เรือข้ามฟากนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเอาเท่าไหร่ ไปฟากนู้น ไปฟากนี้สบาย ไม่ต้องขึ้นสะพาน ใครที่อยากขึ้นสะพานก็ขึ้นได้ นั่นเรือ น่าจะเรือนักท่องเที่ยวนะคะ โอ้ย ต้องจับดีๆ นะคะ อันนี้มันคือกลางแม่น้ำนะทุกคน โทรศัพท์ตกลงไปนี่งานเข้าเลยนะ งานเข้าเลย งานใหญ่มาก งานไม่เล็กเลยนะคะ เรือแบบเหมือนเรือบ้านอะ เหมือนเป็นเรือดินเนอร์แน่ๆ เรือแบบน่ารักน่ารัก พี่ๆ เห็นอะไรไหม เรือเล็ก อยู่ตรงกลางแม่น้ำเลย น้ำก็รู้สึกว่าเป็นสีแบบน้ำตาลนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกอะเนาะ ต้องเข้าใจ นี่ก็เป็นรถยนต์วิ่งสวนน้องอยู่นะ สองฝั่งนี้จะมีทางเท้าด้วยนะคะพี่ๆ ฝั่งนู้นก็มีนะ ฝั่งนี้ก็มี คือมันมีทั้งสองฝั่งให้เลย พี่ๆ อันนี้มันคือเรือดินเนอร์นะคะ เนี่ยเรือดินเนอร์ตอนเย็นนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ดินเนอร์น่าจะเริ่มจาก ฝั่งนั้นนะคะ มา ฝั่งเอเชียทิกนะคะ ออกเสียงถูกไหม เอเชียทิก โอ้โห อันนี้เหมือนเรือด่วนเลย ดู มันแบบ มันไม่มีทางเหมือนรถ ยนต์นะ มันเป็นแบบทางแบบ ต้องดูด้วยตา โรงแรมสอง ฝั่งติดกันเลย มันก็สวยงามเกินนะ อันนี้แค่เป็นบรรยากาศแค่ประมาณ 3 โมง 4 โมงนะคะ ถ้าบรรยากาศช่วงเย็นนี่ รู้สึกว่าแสงไฟสี สวย จะสวยขนาดไหนนะ บอกได้เลยว่างามมาก สวยงามมากๆ อันนี้น้องมาครั้งแรกนะพี่ๆ ย้ำว่าครั้งแรกนะ มาจากการที่เราดูคลิปคนอื่นนะ เราถึงรู้ว่า เออ ที่นี่มันมีจุดชมวิวนะ เราก็มาตามเขา แต่ลมเย็นมากค่ะ เย็นจริงๆ แต่ก็กลัวโทรศัพท์ตกนะ เพราะว่าลมมันแรงเกิน ธงชาติไทย ก็มา ตอนนี้มายืนอยู่บนสะพานนะคะ ยืนอยู่บนสะพานตากสินนะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มายืนอยู่จุดนี้ ดีใจมากๆพี่ แล้วก็ได้มาเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ดีใจมากๆ ได้มาเห็นรถไฟ วิ่งอยู่กลางรถยนต์นะคะ เป็นทางรถไฟที่วิ่ง บนกลาง รถยนต์ น่าจะที่นี้ที่เดียวนะคะ น่าจะมีที่นี้ที่เดียว ไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนอีก ดูวัดนี่ ที่วัดโดนกับแสงแดดนะพี่ๆ คือแบบโอ้โห เหลืองอร่ามเลยจ้า สีทอง อย่างสวยงาม ฝั่งนั้นก็มีนะคะทุกคน ฝั่งนั้นจะเป็นเอเชียทิกนะคะ รถไฟมาแล้ว เส้นทางรถไฟก็พอดีเท่ากันกับเส้นทางรถยนต์เลยนะคะพี่ๆ ไม่สูงมาก ไม่ต่ำมาก เท่ากันเลย เหมือนวัดภาษีเลย น่าจะใช่ นี่ตลาดน้ำหรือเปล่า มีวัดอรุณนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจไหนสวยนะ อันนี้ก็อยู่ใต้สะพานตากสินนะคะทุกคน นี่นะ หลังจากลงมาจากสะพาน นี่คือท่าเรือสาทรนะคะ ไปที่ไหนก็น่าจะซื้อตั๋วที่นี่แหละ คิดว่า เรือกำลังจะจอดนักท่องเที่ยว ไม่แน่ใจ ไม่เห็นเรือนั้นน่ะ มันต้องออกตามเวลาหรือเปล่า พี่ๆ ดู ไม่มีที่ติจริงๆ สวยเกินคำบรรยาย ตอนเย็นจะสวยขนาดไหนนะ ขอบพระคุณนะคะที่รับชมและติดตามนะคะ สำหรับคลิปมาเที่ยวสะพานตากสินนะคะ ก็จะขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะคะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ